สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Battle Realms กันครับ ในโหมด2 vs 2 นะโดยที่ฝั่งผมเนี่ยเป็นนี่ครับ Dragon แล้วก็เพื่อนก็เป็น Serpent นะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมพูดตามตรงว่ามองไม่ทันจริงๆครับผม ด้วยความที่ <laughs> คือแบบผมเข้ามาปุ๊บคือแปลกใจนะครับ ปกติเวลาเข้ามาปุ๊บเราแบบมันมักจะรอนานอะผมก็เลยแบบไปหาอะไรดูนิดหน่อยนะ แล้วอยู่ดีๆก็แบบก็ได้เลยครับบางทีก็ได้เร็วบางทีก็ได้ช้านะ ผมก็งงๆเหมือนกันครับ ไป map นี้นี่เรียกว่าค่อนข้างเจ๋งนะ ผมค่อนข้างชอบ concept map เลยครับ ก็คือมันมีข้าวเนี่ยมันอยู่ในแหล่งน้ำครับ ดังนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถแบบตักข้าวได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าตัวข้าวนี่ครับมันจะโดนน้ำทำให้มันแบบชุ่มชื้นตลอดเวลานะทำให้ชุ่มชื้น <laughs> ฟังคำแล้วมันดูแปลกๆนะครับ โอเคขาดข้าวอีก35ทันไหม อีก5ครับอีก5โอเค เหมือนเพื่อนเราจะเข้าไปต่อสู้ก่อนนะ เดี๋ยวผมส่งชาวนาไปคนนึงครับไปสอดแนวไปตรงข้ามนะ ไปครับช่วยกันตอกบ้าน
Yes.
ไปครับ
Yes, sir. I follow the dragon.
เดี๋ยว พักเอา stamina แป๊บหนึ่ง
Yes, sir.
สร้างฐานเคมีต่อเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการสร้างฐานม้านะ
Yes. Yes, sir.
เราต้องมีม้าใช้งานครับ มีม้าใช้งานแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลย ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนดาบ โอเค คนหอกเราถือว่าใช้งานได้ครับ เพราะว่าคนหอกเรานี่มันต้านทานการโจมตีแบบดาบนะ
Yes.
หรือที่จริงผมอาจจะยังไม่ควรอันนี้หรือเปล่าเพราะผมจะสร้างฐานม้าเนาะ
All right.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่า60จริงด้วยครับ ผมไม่ควรแบบสร้างฐานเคมีก่อนเลยเนาะ เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงผมไม่ควรฝึกทหารเพิ่มก่อนเลยเนาะ
Yes, right.
Certainly.
Certainly.
Yes.
ข้าวขาดแคลนเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราเตรียมเงินครับเอาไปสร้างหอคอยไว้ตรงนี้เนาะ
I'm off.
Focused and steady.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Yes, sir. I follow the dragon. Yes.
ไปครับไปต่อหอคอยเพื่อนกัน
On it.
Certainly.
Right.
เราจะได้แบบบุกรุกอย่างมี
Yes.
เขาเรียกว่าแบบแผนครับมีหอคอยเพื่อนตรงนี้
I'm off.
มันก็ยังดีกว่าที่เราแบบ ไม่มีอะไรกันเลยนะ
Shall be. Empty the mine and seek the target.
ไปครับ
Crush them! Going. As you command. For victory!
Take aim!
Yes. I follow the dragon. Yes. I follow the dragon. Yes. Crush them!
อืม
Focused and steady.
โอเคครับ
For victory!
อืม
To the death! Right.
ม้ามันหายไปไหนหมดเนี่ย
Going. On the way. I'm off.
It shall be.
Yes. Yes. Right. Going.
ไปครับ ขโมยม้าด้วยเลย <laughs> เป็นโจรขโมยม้าแบบพร้อมเสร็จสรรพนะ
I follow the dragon.
เข้าฐานเคมีเลยครับ
Yes. As you command. Yes. I'm off.
โอ้ยอยาหยุดได้แล้ว
On it. I'm off. On it.
โอเคครับพักเอา stamina เอ้ยพักเอา stamina กับเลือดนิดนึง
As you command.
ฐานหอกเรามาโดน damage ลดลง 50% เลยนะ
All right.
ถ้าเวลาที่เราไปสู้กับพวกอันนี้ด้วยกันนะครับ
I'm off.
สู้พวกนักดาบนะ ไปครับ เอ้ย
On it. For the dragon! To the death! As you command.
Hot on the trail.
Yes. Done. Fight!
Yep. Hot on the trail.
เย็บ ไปครับ
Crush them!
จู่โจม
Fight!
แบบไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ตั้งตัว
Command. On the way. Yes. On it. Crush them! Done. I'm off. For honor! Done.
ผมว่าเราควรที่จะสร้างอันนี้ป่ะ แม่นางสร้างลงแม่นางครับ
Yes, sir. Yes. Yes, sir. For the dragon! For honor!
On it. On the way. Yes. Victory!
ไม่ไหวละทหารไม่พอแล้วพี่ชาย
Oh, yes. On the way. On it. On the trail.
I have focus.
I have focus. โอ้ย หยุดตามได้แล้ว พี่ชาย
Focused and steady.
I follow the dragon. On the way. Done.
It shall be.
I go.
I follow.
I follow.
I'm off. Done. I'm off.
Certainly.
Incoming! Crush them!
อือฮึ
On it.
โอ้ย ไอ้หมอนี่ก็ยังไม่ตายอีกหรอ
Okay. Going.
ผมว่าผมต้องเก็บเงินสร้างเจ้าตัวนี้แล้วครับ
I'm going.
Lead the way.
ทหารผมเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน มอเฮล เอาไปเป็นหน่วยแท้งครับผม เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าเจ้าตัวทหารอันนี้ผมแบบใช้งานคุ้มมาก
Right. I follow the dragon.
มันมีม้ากี่ตัวเนี่ย
As you command. Done. Yes.
Okay.
For the dragon!
โอเค ผมมีม้าตั้ง5คนครับ
I follow the dragon.
ทำไมผมไม่เอาม้ามาเก็บนี้เพิ่มเติมล่ะ ใช่ไหม แทงมันเข้าไปแทงมันเข้าไปครับผม ต้องการคนเคมีเพิ่ม
Yes, sir.
เฮ้ย ไปโดม้ามาใช้ไปโดม้ามาใช้ ไปครับเราอัปเกรด skill เพิ่มเลือดมานะ ไปครับ เพื่อนเรานี่คือเอาตัวเผามารัวๆแสดงว่าอันนี้ผมอาจจะ
Follow the dragon. All right, I follow the dragon.
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไปครับ อ้าวฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ไปแล้วครับ น่าจะ GG แล้วแหละรอบนี้
Right.
เรามายึดตรงกลางไว้ได้ก่อนนะ GG ครับผม